วันนี้เราเริ่มต้นตื่นขึ้นมา แล้วเราบอกกับตัวเองว่าเราภูมิใจในตัวเองขนาดไหนกันบ้างหรือยัง เราภูมิใจในตัวเองที่เราสามารถก้าวข้ามสิ่งต่างๆมาได้จนถึงวันนี้ เราภูมิใจในตัวเองที่ได้เริ่มเห็นคุณค่า เริ่มเลือกในสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวเราเอง เราภูมิใจในตัวเองที่เราไม่เคยยอมแพ้ แม้ว่าทางข้างหน้าจะยากลำบากขนาดไหน เราภูมิใจในตัวเองที่ลุกขึ้นมาแล้วเลือกที่จะก้าวเดินต่อไป เราภูมิใจในตัวเองที่เลือกที่จะตื่นขึ้นมา แล้วยังคงทำดีให้กับโลกให้กับชีวิตนี้ เราภูมิใจในตัวเองที่เราไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดเรียนรู้ทุกวันทุกวัน
คุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าดูถูกพลังของการที่เก็บออมเหรียญนะเมื่อก่อนเนี่ยคือคนก็จะคนเฒ่าคนแก่จะสอนว่าเก็บออมห้าบาทสิบบาทอย่าดูถูกเลยค่ะเพราะแม่บ้านสาวรายนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเธอเก็บหอมรอมริบนะคะก็เอาเงินใส่กระปุกหยอดวันห้าบาทสิบบาทแบบนี้แหละค่ะผ่านไปสองปีครึ่งไม่น่าเชื่อว่าเก็บเงินได้เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชมอย่าดูถูกพลังเหรียญค่ะแต่ก็มีแบงค์มีอะไรปนๆกันไปอะนะคะเรียกได้ว่าการเก็บเงินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานของวินัยก็ว่าได้คุณผู้ชมคะหลายๆคนก็เก็บได้บ้างไม่ได้บ้างนะถือว่าเป็นวินัยทางการเงินที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งอ่าความร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไปแล้วเรื่องเหล่านี้คุณผู้ชมในคนไทยก็แล้วแต่หรือใครก็แล้วแต่นะคะก็มักจะถูกสอนกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วค่ะว่าต้องเก็บออมนะแต่บางทีการเก็บเงินอ่ะมันก็เป็นเรื่องยากอ่ะคุณผู้ชมคะเก็บไม่ได้สักทีตั้งเป้าไว้ก็ยังไม่สำเร็จหรือบางทีเก็บได้มันก็มีเหตุจะต้องควักออกมาใช้เป็นเงินฉุกเฉินนะแต่ฉุกเฉินบ่อยหน่อยค่ะแต่ไม่ใช่กับสาวรายนี้คุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ คือเธอเนี่ยเป็นแม่บ้านเนาะวัยสักยี่สิบเจ็ด เธอก็เหมือนออกมารีวิวมาเล่าเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่บ้านเธอทำงานมาหกปีแล้วค่ะแต่ว่าไม่เคยได้รับโบนัสเลยแต่ปรากฏว่าสองปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าอ้าวเก็บแล้วกันวันนี้ใช้ไม่หมดอะไรแบบนี้นะก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปเอาเหรียญมั่งธนบัตรบ้างแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยอะไรเงี้ยใส่ลงไปในกระปุกหรือว่าในขวดน้ำหลายๆคนก็เคยออกมาทำออกมาสอนนะคะขวดน้ำขวดลิตรใหญ่ๆขวดใหญ่ๆอ่ะ จนเต็มขวดเลยหลายๆขวดเมื่อถึงเวลาค่ะเธอก็เลยแบบอ่ะไหนลองดูซิมันเยอะละหลายกระปุกเหลือเกินทุบกระปุกเงินด้วยที่สะสมออกมานะคะก็เลยเอามานับดูว่าเท่าไหร่มีทั้งกระปุกมีทั้งขวดน้ำในคลิปค่ะจะเห็นได้ว่ามีเหรียญมีธนบัตรหลายขนาดนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วนับดูปรากฏว่าเธอเฉลยนะคะว่าได้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นอกจากนี้ค่ะ คือนอกจากเก็บเงินได้แล้วนะคะ เธอก็ยอมรับค่ะว่าแค่ใช้ชีวิตที่เหมือนไม่อิจฉาใคร ไม่มีหนี้ ไม่เบียดเบียนใคร ขอแค่ให้มีเงินเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวมีกินมีใช้แค่นี้มันก็สุขใจมากพอแล้ว แต่มันก็ถือว่าไม่น้อยจริงๆ คุณผู้ชมเป็นแสนนะคะ บางคนเก็บตั้งนานเนี่ยยังไม่ได้เลยค่ะ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมในความมีวินัยของเธอมากๆนะคะ ที่สามารถ เหมือนอดทนอดกลั้นน่ะเก็บเงินทีละเล็กทีน้อยเก็บเล็กผสมน้อยได้เยอะขนาดนี้ ซึ่งบางรายบอกว่ายินดีด้วยนะคะ ของเราเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกหก มาจนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกเจ็ด รวมเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท รถยนต์อีกหนึ่งคัน ได้ทองได้ของที่อยากได้ได้เที่ยว แต่กว่าจะแบบได้มาเนี่ย เราต้องอดออมประหยัดใช้อยู่นะ แล้วก็ต้องอดทนมากๆเลย พอได้จับปุ๊บมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากเลยค่ะ ทำต่อไปค่ะโอ้โห คุณผู้ชมคะ บาง บางคนเนี่ยถึงขนาดที่บอกว่าชื่นชมนะคะ ก็บอกว่าเนี่ย คือตัวเองเก่งอะ ปีหน้าเราอยากจะเริ่มแบบนี้เหมือนกัน สิ้นปีอยากรู้สึกว่ามีโมเมนต์จับเงินแสนแบบนี้บ้าง บางคนก็แบบ คือมันหนักอะ คุณผู้ชมแบบ เขาเรียกว่าไงอะ มันถึงขั้นที่ เฮ้ย ชื่นชมอะ มัน มันเห็นแล้วบางคนก็ทำไม่ได้ บางคนแบบเก่งมากอะ พลังเหรียญนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เก็บ เก็บเหมือนกันนะ บางคนก็บอกเก็บเหมือนกัน เก็บไปแป๊บเนี่ยไม่ถึงหนึ่งสองพันก็ได้อยู่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่เคยเก็บเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นคนที่ต้องมีความมีวินัยพอสมควรค่ะ ถือได้ว่าเออเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะ อย่าไปดูถูกว่าเอ๊ะเงินสิบบาท ยี่สิบบาท เก็บกี่ปีมันจะไปได้ ต้องใช้ความอดทนค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากเริ่มเก็บแบบนี้นะคะ อยากจะจับเงินแสน แล้วก็ตั้งเป้าไว้ อาจจะเริ่มจากหมื่นนึงก่อน สองหมื่นนึง ถ้าอยากมีเงินเก็บ แล้วก็อยากจะมีเงินแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้หรือไม่ก็ช่วงปีใหม่ ใครสะดวกปีใหม่ก็เริ่มปีใหม่ หรือใครที่กำลังเก็บเงินอยู่ณตอนนี้เนี่ย ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งแรงใจนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีวินัย แล้วก็ฝึกฝนแบบโอ้ยความอดทนของตัวเองเอาไว้เยอะๆ แล้วก็ใช้คลิปนี้แหละค่ะ เป็นแรงบันดาลใจได้ โอ้โห เรียกว่าสุดยอดจริงๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ